สวัสดีครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าการสะดุดพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุอันตรายถึงชีวิต สาเหตุหนึ่งเกิดมาจากปัญหาเรื่องการทรงตัว วันนี้จะมานำเสนอ สาม ท่าออกกำลังกาย ที่เป็นการเสริมกล้ามเนื้อต้นขาและเป็นการบริหารขานะครับ ก่อนอื่นต้องประเมินว่าผู้สูงอายุท่านนั้นไม่เคยมีปัญหาเรื่องการทรงตัวมาก่อน สอง ต้องมีเก้าอี้ที่มีพนักแล้วก็ตั้งได้อย่างมั่นคง หรือมีราวจับที่ติดอยู่มั่นคงนะครับ และ สาม การทำท่าหรือการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ จะต้องเว้นหลังจากมื้ออาหารประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง และจะต้องห่างจากเวลาเริ่มนอนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ หากมีอาการต่อไปนี้ให้หยุดทันที คือหน้ามืดวิงเวียน ใจสั่น หัวใจเต้นแรง หรือว่ามีอาการปวดเกร็งที่ต้นขาหรือว่าขาอย่างรุนแรงนะครับ ท่าแรกจะเป็นท่านั่ง ให้ผู้สูงอายุนั่งเต็มเก้าอี้หลังพิงพนักนะครับ และเหยียดเข่าตึงขึ้นแล้วก็งอปลายเท้าเข้ามาหาตัว ค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ แล้วค่อยๆวางเท้าลง ทำสลับทำอีกข้างหนึ่ง นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ ในแต่ละในแต่ละชุดเนี่ยทำสิบครั้ง แต่ละวันเนี่ยควรจะทำ สามถึงห้า ชุดนะครับ ท่าที่สองเป็นท่านั่ง ให้ผู้สูงอายุนั่งก้นเต็มเก้าอี้นะครับ แล้วค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า พยายามลุกขึ้นยืนโดยใช้กล้ามเนื้อต้นขา เสร็จแล้วยืนค้างไว้ก่อนที่จะนั่งลงนะครับ นับหนึ่งครั้ง ในหนึ่งชุดควรจะทำสิบครั้ง แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยควรจะทำอย่างน้อย สามถึงห้า ชุดนะครับ ท่าที่สามเป็นท่ายืน ให้ผู้สูงอายุยืนหันหน้าเข้าหาพนักเก้าอี้ มือจับพนักเก้าอี้ โดยที่พนักเก้าอี้และตัวเก้าอี้จะต้องไม่เซหรือว่าถลายไปตามแรงนะครับ จากนั้นยกขาขึ้นพยายามให้หัวเข่าและต้นขาตั้งฉากกับลำตัวนะครับ ค้างไว้สักพักแล้ววางลงสลับทำอีกข้างหนึ่ง นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำสิบครั้งนับเป็นหนึ่งชุดนะครับ และในแต่ละวันควรจะทำอย่างน้อย สามถึงห้า ชุดนะครับ ทั้งนี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็ตัวตัวต้นขาแล้วก็เท้าของผู้สูงอายุนะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาทักมานะครับ เดี๋ยวถามเมียให้ สวัสดีครับ